วันนี้เป็นวันที่โรงเรียนนะคะ จัดกิจกรรมทัศนศึกษานะคะเพื่อนๆ
สถาน
ที่โรงเรียนพาไปก็คือสวนเดอลองพัทลุงค่ะเพื่อนๆ
คุณแม่อย่างเราก็ต้องเตรียมเสบียงนะคะ
เตรียมทุกอย่างมาจากบ้านเลยค่ะเพื่อนๆเผื่อระหว่างทางน้องจะหิวนะคะเพื่อนๆเวลาน้องสบายท้องอิ่มแบบนี้จะอารมณ์ดีมากๆเลย
น้อง
และไม่งงเงเลยค่ะเพื่อนๆเราจะตกลงจากบ้านแล้วนะคะว่า
อยู่บนรถต้องทำตัวยังไง ลงจากรถเราต้องทำตัวยังไง
ซึ่งน้องก็โอเคมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่ได้รู้จักเพื่อนๆเป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยไปแบบสนิทไปเล่นอะไร
เราจึงกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของบัสในตอนนี้เลยค่ะ
แต่ว่าไปเมนูนี้คือสะดวกมากเลยนะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ
แต่น้องได้รับสารอาหารครบแล้วก็อิ่มนานเลยค่ะ
เราใช้เวลาการเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึง พอถึงแล้วเนี่ยทางโรงเรียนก็ให้เราทานมื้อกลางวันค่ะเสร็จแล้วเราก็รอคิวค่ะเพื่อนๆ
เสร็จ
เพราะมีหลายโรงมากที่มาทัศนศึกษาที่นี่ พอได้คิวแล้วเนี่ยก็คือกิจกรรมทำคัพเค้กค่ะเพื่อนๆ
ถือว่า
เป็นประสบการณ์ใหม่ของเจ้าบัสนะคะ
ปกติน้องจะเล่นที่บ้านแม่สองคน
ในเต็นท์นี้นะคะมีเป็นร้อยคนเลย
น้องดูดีใจมากนะคะที่ได้ลงมือทำประมาณนี้
แล้วนางก็แบบภูมิใจมากๆนะคะ ที่แบบ ได้โชว์ฝีมือร่วมกับเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ ได้พาน้องไปพบปะกับน้องๆสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เจ้าสัตว์บางตัวนะคะ น้องเพิ่งมาได้รู้จักที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าได้ดูแต่ในโทรศัพท์หรือว่าในหนังสือที่ตอนนี้ประมาณตอนบ่ายนะคะ
อ่านให้ฟัง
เพื่อนแดดร้อนมาก แต่สถานที่คือแบบสวยจริงๆค่ะ ทั้งสีสันดอกไม้คือเต็มไปหมดเลยนะคะ มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
เพื่อน
แต่น้องกลัวเพราะว่ามันขยับได้ และน้องก็กลัวด้วย
ได้
กลัวเสียงของไดโนเสาร์ เก็บโทรศัพท์ไปวิ่งเล่นกับน้องค่ะ แล้วจากนั้นทางโรงเรียนก็พาไปที่ใหญ่ที่เปิดท้าย
หาดใหญ่ เป็นวันที่เหนื่อยมากๆ แล้วก็มีความสุขที่สุดในโลกเลย
แล้วเราก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ